แต่ว่าปกติอะเราเคยได้ยินคำว่าหนีห่าวหรือว่าหนีห่าวเคยคุ้นๆคำไหนไหมหนีห่าวหรือว่าหนีห่าวอะเราคุ้นคำไหนมากกว่ากัน
เคยคุ้นนี่มากกว่า
คุ้นหนีปะหนีแบบหนีไปไกลๆอะหนีห่าวใช่ป่ะ
ไม่
อ่าโอเค
คุ้นว่านี่ห่าวมากกว่า
นี่ห่าวเหรอนี่ห่าวไม่มีปกติเราจะเป็นหนีห่าวนะคะเดี๋ยวเราดูกฎไวยากรณ์กันสักนิดหนึ่งเห็นภาพอยู่ไหมคะ
เห็นครับ
กฎของไวยากรณ์นะคะอันนี้เป็นกฎพื้นฐานนะคะก็คือเมื่อเสียงที่3นะคะนี่คือเสียงที่3ถูกปะสองตัวเนี้ยคือเสียงที่3เมื่อเสียงที่3เนี่ยอยู่ติดกัน2ตัวนะคะอย่างเช่นตัวหนีกับตัวหาวที่เราอ่านกันเมื่อกี้ตัวแรกนะคะก็คือตัวหนีเนี่ยก็จะถูกถอดเสียงให้เป็นเสียงที่2ทันทีอันนี้คือกฎไวยากรณ์ข้อแรกนะคะที่เราจะต้องเรียนโอเคปะสำหรับพื้นฐานแรกเลยเราก็เปลี่ยนจากตรงนี้นะคะปกติมันอ่านว่าหนีหาวใช่ไหมเราก็ดัดแปลงใหม่เป็นหนีหาวเพราะฉะนั้นเวลาเราทักทายเราจะบอกว่าหนีหาวตรงนี้เห็นที่เราช่วยเขียนไหมโดยที่พินอินจะไม่เปลี่ยนรูปหมายความว่าเวลาเราเจอแบบเมื่อกี้เราก็จะขึ้นเป็นอย่างนี้ค่ะมันขึ้นต้องเป็นเสียง3ชนกันแต่เราต้องอ่านออกมาว่าเป็นหนีหาวอะหมายถึงว่าเราต้องอ่านให้มันเป็นเสียง2อัตโนมัติโดยที่ภาพไม่เปลี่ยนอะนึกออกไหมสมมติเราลองเทสกันสักนิดหนึ่งนะสมมติเทสคำว่าตัวนี้แล้วกันMEI นะกับ HAO สองตัวนี้มันเป็นเสียงที่3เหมือนกันถูกไหมเราซื้อจะให้เปลี่ยนตัวเนี้ยเป็นเสียงที่2แต่รูปยังคงเดิมนะแต่เปลี่ยนแค่เสียงอะเป็นเสียง2สรุปว่าเราต้องอ่านยังไงคะได้ไหม
เออเหมยเฮา
เกือบถูกอีกนิดนึงเดี๋ยว2เสียง2
เอ้ย เหมยเฮา
ถูกต้องโอเคเหมยห่าวเป็นเหมยห่าวอันนี้พอเข้าใจยังพอเข้าใจหลักการยัง
ครับ
โอเค